การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน สี่ ด้าน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่สิบ ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีพื้นที่ สิบเจ็ด ไร่ สองงาน เจ็ดสิบเก้า ตารางวา เริ่มก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า โดยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านทะเลหอย ภายใต้การนำของนายสมปองฉิมอิน เป็นผู้บริจาคที่ดิน ร่วมกับนายเจริญพรหมสมบัติ และนายสุนทรพรหมดวง ซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรกของบ้านทะเลหอย เปิดทำการเรียนการสอนเริ่มต้นชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีผู้บริหารโรงเรียนคนแรก ตำแหน่งครูใหญ่ ได้แก่นายโสพลพรหมดวง ต่อมาได้ขยายชั้นเรียนระดับปฐมวัยและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ต่อมาปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ได้เปิดโรงเรียนสาขาบ้านควนเขียว ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสาม ตำบลปลายพระยา อำเภอปลายพระยา จังหวัดกระบี่ ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เปิดทำการศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สังกัดองค์การบริหารส่วนตำบลปลายพระยาขึ้นในโรงเรียน ปัจจุบันจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ คน ด้านบุคลากร มีผู้บริหารหนึ่งคน ครูประจำการ สิบเอ็ด คน ครูอัตราจ้าง หนึ่งคน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่งคน ลูกจ้างชั่วคราวนักการภารโรง หนึ่งคน ลูกจ้างชั่วคราวแม่ครัว หนึ่งคน กรรมการสถานศึกษา เก้า คน กรรมการที่ปรึกษา สามสิบห้า คน และเครือข่ายผู้ปกครอง สามสิบสาม คน คำขวัญประจำโรงเรียน วิชาการเด่น เน้นกิจกรรมพื้นฐาน ประสานชุมชน นโยบายทางการศึกษามีดังนี้ หนึ่ง ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียนตามแนวทางคุณธรรมนำความรู้ สอง จัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน สาม พัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและส่งเสริมความก้าวหน้าของบุคลากร สี่ จัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ห้า จัดการศึกษาเน้นการมีส่วนร่วมกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง หก ปรับปรุงและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ เป็นโรงเรียนเข้าร่วมโครงการ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice วิถีพุทธ วิถีไทย พัฒนาการเรียนรู้สู่คุณภาพผู้เรียน ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษารัชกาลที่สิบ หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ได้แก่ โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ การเข้าค่ายอบรมคุณธรรมจริยธรรม การทำบุญตักบาตรในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของนักเรียน ให้พูดดี ทำดี คิดดี สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม ได้แก่ โครงการสานฝันสู่ชุมชน กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ มีการมอบทุนการศึกษารางวัลเรียนดี ประพฤติดี มีศักยภาพ และการแสดงศักยภาพความสามารถของนักเรียนเพื่อเป็นพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม การมีงานทำ มีอาชีพ ได้แก่ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมยุวเกษตร เพื่อให้นักเรียนมีพื้นฐานการประกอบอาชีพ เช่น การเลี้ยงปลาดุก การปลูกพืชผักสวนครัว สี่ การเป็นพลเมืองดี ได้แก่ โครงการประชาธิปไตยวินัยนักเรียน กิจกรรมสภานักเรียน เพื่อส่งเสริมความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันในโรงเรียน รวมทั้งกิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้นักเรียนเป็นพลเมืองดีต่อสังคมและประเทศชาติ ความสำคัญของการศึกษาที่มีคุณภาพ ควบคู่กับการมีคุณธรรมจริยธรรม ตามแนวทางพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบ และทำหน้าที่บ่มเพาะต้นกล้าปัญญาให้หยั่งรากลึก และเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแกร่ง แตกกิ่งก้านสาขา สร้างคุณประโยชน์ให้แก่สังคม และมีคุณภาพตามมาตรฐานสากล โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ได้ดำเนินโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยนิเทศอาสามูลนิธิยุวพัฒน์ ได้มานิเทศติดตาม ชี้แนะแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรม สร้างสรรค์การพัฒนากระบวนการการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ผู้บริหาร ครู ผู้ปกครอง นักเรียน ให้บรรลุเป้าหมาย รวมทั้งการเป็นพลเมืองดีที่มีคุณภาพ เป็นการส่งเสริมให้เกิดพฤติกรรมที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น เป็นการพัฒนาเยาวชน ผู้ปกครอง และชุมชนได้อย่างยั่งยืน แนวทางการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณธรรม หนึ่ง โรงเรียนมีการประชุมวางแผนร่วมกัน จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ทุกฝ่ายจัดทำโครงการบูรณาการกิจกรรมด้านคุณธรรมเข้าสู่โครงการต่างๆ สอง โรงเรียนดำเนินการสำรวจสาเหตุ ปัญหา ระดมความคิดจากกลุ่มผู้บริหาร กลุ่มครู และกลุ่มนักเรียน เพื่อค้นหาคุณธรรมอัตลักษณ์ ซึ่งคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศคือ มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ มีจิตอาสา สาม โรงเรียนจัดกิจกรรมคืนคุณธรรมสู่ห้องเรียน โดยนักเรียนได้ร่วมกันคิด และลงมือปฏิบัติจริง ในการแก้ปัญหา เพื่อให้เกิดคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ภายใต้การบริหารของนายฉลองจันเอียด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ได้สร้างความเข้มแข็ง เป็นแนวทางในการขับเคลื่อน และการเป็นตัวอย่างที่ดีของครูและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน สามารถนำไปปฏิบัติด้วยการนำหลักการบริหารที่มั่นคง มีความรับผิดชอบ ซื่อสัตย์ และความมีจิตอาสา สามารถนำพาคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จได้
สวัสดีครับ ผมนายฉลองจันเดียดผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ขอนำเสนอและก็รายงานการบริหารจัดการโครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความเป็นมาและก็แรงบันดาลใจที่ได้ดำเนินงานโครงการนี้ขึ้นมา โรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศเป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เราจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งจะมีความแตกต่างระหว่างบุคคล และก็ความแตกต่างระหว่างวัยของผู้เรียนครับ ซึ่งจะมีมักจะมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ และก็ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียน ปัญหาเรื่องการออกกลางคันอยู่อย่างต่อเนื่อง ทางโรงเรียนจึงได้นำเอาหลักปรัชญาของโรงเรียน ก็คือจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน แล้วก็ได้กำหนดโครงการหลักขึ้นมาจำนวนสองโครงการ ก็คือโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ เพื่อที่จะให้ผลเป้าหมายตามหลักปรัชญาได้เกิดขึ้นนะครับ ต่อมาทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมกับมูลนิธิยุวพัฒน์ ซึ่งได้รับการสนับสนุนได้รับการชักชวนจากโรงเรียนชุมชนวัดหาดทัวและโรงเรียนวิทยาประชาคม และก็ได้รับความรู้ความเข้าใจ การแนะนำจากผู้นิเทศบุคลากรจากมูลนิธิยุวพัฒน์เป็นอย่างดี จึงทำให้เกิดเป็นระบบในการจัดทำโครงการขึ้นนะครับ แนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรมนะครับของโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศ ผมได้นำแนวคิดทฤษฎีที่ว่าร่วมด้วยช่วยกัน นั่นคือประเด็นที่หนึ่งนะครับก็คือการร่วม ก็คือการมีส่วนร่วม เรามีการประชุมระดมแนวคิดระดมความคิด เชิงปฏิบัติการ กับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ ตัวผู้บริหาร คณะครูบุคลากรทางการศึกษา กรรมการสถานศึกษาที่ปรึกษา และก็นักเรียน ร่วมกันระดมความคิด และก็มีส่วนร่วม ซึ่งเป็นประเด็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ต่อมาในประเด็นที่สองก็คือ ด้วย คำว่าด้วยนี่หมายถึงด้วย ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่น แล้วเราก็ได้ ร่วมกันคิด เกิดเป็นคุณธรรมอัตลักษณ์ขึ้นมา สามประการนะครับ นั่นก็คือ ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และก็ความมีจิตอาสาเกิดขึ้น นะครับ ก็ กำหนดพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกขึ้นมา แล้วก็กำหนด ให้ บุคคลที่เกี่ยวข้องได้ดำเนินงาน กำหนดเป็นโครงงาน คุณธรรมขึ้นมา เพื่อที่จะให้บรรลุ เป้าหมายของคุณธรรมอัตลักษณ์นะครับ ก็ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นนะครับ ในประเด็นที่สามก็คือช่วย นั่นก็หมายถึงเราได้ช่วยกันดำเนินงานตาม โครงงาน ที่ได้กำหนดไว้ นะครับ ซึ่งเป็น กระบวนการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ แล้วก็ประเด็น สุดท้าย ประเด็นที่สี่ก็คือกัน นั่นก็หมายถึงการนิเทศติดตามตรวจสอบ โดยใช้หลัก ความเป็นกันเอง ความเป็นกัลยาณมิตร นะครับ เพื่อที่จะ สนับสนุนส่งเสริม ให้ บรรลุเป้าหมายนะครับของโครงการ นั่นคือ แนวคิด หรือทฤษฎีที่ กับผมได้ ดำเนินงานนะครับ ในการบริหารจัดการโครงการนี้ ขึ้นมานะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิราพรเพชรศรีสมนะคะ เป็นครูจากโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศนะคะ จากการที่โรงเรียนของเราได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณธรรมกับมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ทางโรงเรียนก็ได้ร่วมกันกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์นะคะ ซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของเราก็คือความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์และมีจิตอาสานะคะ ทั้งนี้เพื่อให้คุณครูมีพฤติกรรมบ่งชี้เชิงบวกที่เพิ่มขึ้น จึงได้มีการจัดทำโครงงานคุณธรรมของคุณครู คือ คุ้มค่าทุกนาที รู้หน้าที่ มีจิตอาสา สาเหตุของปัญหานะคะ เนื่องจากคุณครูโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศนะคะ ไม่จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ให้เป็นปัจจุบันนะคะ เข้าสอนไม่เต็มที่ไม่เต็มเวลา ปฏิบัติปฏิบัติงานราชการไม่สอดคล้องกับเวลา อันเนื่องมาจากมีภารกิจพิเศษที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ และบางครั้งเนี่ย ทำให้ไม่ได้เข้าสอนหรือปฏิบัติงานหรือไม่ได้มาสอนเลยณวันนั้นนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำโครงงานก็เพื่อให้คุณครูทุกท่านได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน ให้คุณครูได้จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่และเต็มเวลา สละเวลาให้กับทางราชการมากยิ่งขึ้น เป้าหมายเชิงปริมาณ คุณครูโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศจำนวน สิบเอ็ด ท่าน เป้าหมายเชิงคุณภาพ คุณครูโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศทั้ง สิบเอ็ด ท่าน ได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ในแต่ละรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน ปฏิบัติงานสอนให้เต็มที่เต็มเวลา และสามารถแยกแยะเวลา ในการทำงานทั้งที่เป็นภารกิจส่วนตัวและภารกิจที่เป็นงานสอนได้ วิธีแก้ไขปัญหา มีการติดตามจากหัวหน้าฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบุคลากร และผู้อำนวยการโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง โดยกำหนดให้คุณครูส่งแผนการจัดการเรียนรู้ ก่อนที่จะเริ่มสอนเนี่ยเดือนละหนึ่งครั้ง และจะมีการนิเทศติดตาม การจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนโดยหัวหน้าวิชาการ โดยกำหนดเอาไว้ภาคเรียนละสามครั้ง ทั้งนี้ทางโรงเรียนก็จะมีแบบบันทึกการส่งแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกนิเทศการสอน ถ้าหากว่าคุณครูมีภารกิจที่ไม่สามารถ จัดการเรียนการสอนได้ตามตารางสอนณวันนั้นนะคะ หัวหน้าวิชาการก็จะมีการจัดตารางในการสอนส่งเสริมนะคะ สอนชดเชยให้กับคุณครู จะจัดกันในคาบลดเวลาเรียนและเพิ่มเวลารู้นะคะ เพื่อ เป็นการสอนให้นักเรียนได้ครบตามหลักสูตรนะคะ คุณธรรมเป้าหมายที่ต้องการบรรลุ คุณครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างสม่ำเสมอ ส่งงาน ตามภารกิจอื่นตามกำหนดเวลา มีการตรวจการบ้าน ตรวจงานของนักเรียน มีการวัดและประเมินผลที่ถูกต้อง ในเรื่องของความซื่อสัตย์ คุณครูมาปฏิบัติงานตรงตามเวลาราชการและใช้เวลาราชการอย่างคุ้มค่า รวมทั้งการใช้ทรัพยากรของทางราชการให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในเรื่องของจิตอาสา คุณครู สละเวลาเพื่อส่วนรวมรู้จักแบ่งปันมีน้ำใจซึ่งกันและกัน ทั้งนี้ผลการดำเนินโครงงาน คุณครูมีการส่งแผนการจัดการเรียนรู้ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการปฏิบัติงานเต็มเวลาและไม่ปฏิบัติงานอื่นในช่วงเวลาที่นำไปสู่ความสำเร็จคือ อิทธิบาทสี่ ทั้งนี้คุณครูจะต้องมีจิตสำนึกของความเป็นครู รู้บทบาทและหน้าที่ของความเป็นครู พึงพอใจและขวนขวายหาความรู้อยู่อย่างสม่ำเสมอของโครงงานคุณธรรมของคุณครูดิฉันก็ขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงสุภาวดีคีรีรักษ์ เป็นประธานโครงงานแกนนำนักเรียนระดับประถมศึกษา ซึ่งได้จัดทำโครงงานขยะเก่าเล่าใหม่นำมาใช้ประโยชน์ มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ให้นักเรียนทิ้งขยะให้ถูกที่ สอง เพื่อให้นักเรียนรู้จักการคัดแยกขยะที่ถูกต้อง และรู้จักการนำขยะเก่ามาใช้ใหม่ รู้คุณค่าของขยะ เนื่องจากโครงงานขยะเก่าเล่าใหม่นำมาใช้ประโยชน์นี้ นักเรียนสามารถนำขยะจากบ้าน โรงเรียน และชุมชนมาประดิษฐ์เป็นสิ่งของ ซึ่งจะส่งเสริมให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ จากการทำโครงงานนี้พบว่าขยะมีหลายประเภท ซึ่งนักเรียนสามารถนำขยะนี้มาฝากขายที่ที่ธนาคารขยะได้อีกด้วย เพื่อเพิ่มรายได้แก่นักเรียน พวกเราได้จัดตั้งธนาธนาคารขยะขึ้นมา และมีการแต่งตั้งกรรมการระดับห้องเรียน และยังมีนักเรียนทุกๆคนเป็นสมาชิกของธนาคารขยะ นักเรียนจะนำขยะมาฝากขายทุกๆวันจันทร์ เจ้าหน้าที่จะทำการคัดแยกขยะ ชั่งน้ำหนัก และคำนวณราคา จากนั้นจดบันทึกลงในสมุดบัญชีคู่ฝาก เจ้าหน้าที่จะทำการจ่ายเงินให้นักเรียนเดือนละหนึ่งครั้ง คุณธรรมเป้าหมายที่ต้องการบรรลุ คือ ความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ และการมีจิตอาสาค่ะ สรุปผลการดำเนินโครงงานขยะเก่าเล่าใหม่นำมาใช้ประโยชน์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประสบผลสำเร็จ และพวกเราจะต่อยอดไปสู่ชุมชนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อีกต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในการจัดการเรียนการสอน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ ทางโรงเรียนไม่สามารถจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ จึงมีการประชุมวางแผนเพื่อปรึกษาและกำหนดแนวทางการสอน ซึ่งในระดับประถมศึกษาให้มีการจัดการเรียนการสอนแบบ on hand โดยคุณครูจะมีการจัดทำใบงานให้แต่ละรายวิชา ส่งมอบให้กับนักเรียน สอง สัปดาห์ต่อหนึ่งครั้ง และมีการติดตามการดำเนินงานผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ของห้องเรียน หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือต้องการพูดคุยถึงงานที่ได้รับมอบหมาย ก็สามารถใช้ช่องทางผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ได้เลย สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้าถึงหก ที่สามารถรับผิดชอบต่อตนเองได้แล้ว ก็จะมีการเรียนออนไลน์ในรายวิชาภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาไทย และสังคมศึกษา การจัดการเรียนการสอนในระดับมัธยมจะเป็นรูปแบบการเรียนแบบออนไลน์ เนื่องจากนักเรียนส่วนใหญ่จะมีอุปกรณ์สื่อสารที่มีความสะดวกและสามารถสื่อสารกับครูผู้สอนได้ด้วยตนเอง โดยจะมีการนัดหมายในการเรียนของคุณครูและนักเรียนตามตารางเรียน และมีการรับส่งใบงานเดือนละสองครั้ง ในช่วงวันที่หนึ่งและสิบหกของทุกเดือน รวมทั้งการพูดคุยซักถามถึงปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ ผ่านแอปพลิเคชัน Facebook และ ไลน์ ในการทำกิจกรรมด้านต่างๆ โรงเรียนและชุมชนจะเข้ามามีส่วนร่วม รวมทั้งการจัดการเรียนการสอนจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชนเป็นอย่างดี เป็นการสร้างความเข้มแข็งระหว่างโรงเรียนและชุมชน
ค่ะดิฉัน อ่า จะนางจำปาโรดฟันเป็นผู้ปกครองของเด็กหญิงมานัญชยาทองดำค่ะ จากประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนบ้านทะเลหอยราษฎร์อุทิศเรื่องของโครงการคุณธรรม ผู้ปกครองเองได้ทราบว่าโครงการคุณธรรมจะมาช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียนให้นักเรียนมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นผ่านคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน ความรับผิดชอบความซื่อสัตย์ ความมีจิตอาสา หลังจากที่ว่าได้สังเกตการนักเรียน ในปกครองแล้วดิฉันคิดว่าเด็กหญิงมานัญชยาทองดำมีความรับผิดชอบดีขึ้นหากที่เป็นงานกลุ่ม ก็จะมีเพื่อนๆเข้ามาช่วยทำงาน เป็นแบบการที่ว่าช่วยเหลือกันเนื่องจาก ไอ้การที่ว่าครูให้มา การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบของโรงเรียน น่ารักสมวัยดีค่ะ ดิฉันคิดว่าการที่นักเรียนได้มีพฤติกรรม และก็การเรียนดีขึ้น เพราะเกิดจากที่ว่าการติดตามเอาใจใส่จากผู้ปกครองและก็ครูประจำชั้น และก็ ดำเนินงานของโรงเรียนคุณธรรม ด้วยอย่างดี ค่ะฝากไว้แค่นี้ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัญชยาทองดำ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ จากที่โรงเรียนของเราได้ทำโครงงานคุณธรรม มีคุณธรรมอัตลักษณ์ คือความรับผิดชอบ ความซื่อสัตย์ ความมีจิตอาสาค่ะ หนูคิดว่าหนูมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหลาย ๆ อย่างให้ดีขึ้น เช่นในเรื่องของความรับผิดชอบ ในช่วงสถานการณ์โควิดนี้ หนูไม่สามารถไปเรียนที่โรงเรียนได้ คุณครูมีการสอนออนไลน์ในระดับมัธยมค่ะ หนูจะรู้หน้าที่ว่าต้องเตรียมตัวเรียนกับคุณครู ตื่นเช้ามา หนูอาบน้ำกินข้าว เตรียมเอกสารเกี่ยวกับการเรียนในแต่ละวิชาค่ะ ทำงานที่คุณครูสั่ง แล้วก็เอางานมาส่งให้ตรงเวลาที่คุณครูนัด ส่งงาน หรือความซื่อสัตย์ หนูทำการบ้านด้วยตนเอง ไม่ลอกเพื่อน หากหนูไม่เข้าใจ จะถามคุณครูประจำวิชาให้เข้าใจค่ะ แล้วหนูจงลงมือทำ บางทีหนูก็แนะนำเพื่อนได้ด้วยนะคะ ในเรื่องของจิตอาสา เวลาที่หนูว่างในการเรียนหนูจะช่วยแม่ทำงานบ้าน เช่น กวาดขยะหุงข้าวทำกับข้าวล้างจานค่ะ หรือบางทีแม่หนูมีร้านขายน้ำหวาน หนูก็อาสาไปส่งน้ำให้ค่ะ ขอบคุณทางโครงงานคุณธรรมที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความก้าวหน้าที่เกิดขึ้นจากการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรม โดยความร่วมมือจากทุกฝ่าย ทั้งผู้บริหาร ครู นักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชน ก่อให้เกิดผลดีต่อโรงเรียน ทำให้ทุกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำงานทุกขั้นตอน มีการวางแผนการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณธรรมอย่างเป็นระบบ ผู้บริหารให้ความสำคัญและเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนพัฒนาโรงเรียนคุณธรรม ครูมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และมีส่วนร่วมในการพัฒนางาน นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน และการลงมือปฏิบัติโครงงาน รู้จักการทำงานเป็นทีม โดยใช้กระบวนการกลุ่ม